มองดูผมเป็นมองโบสีชมพู
โต๊ะ โต๊ะ
เป็นโบสีดำไม่มีใคร
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไม่จำ ยังคุณก็จำทำสัญญายังหาไม่เจอ จบจ่อย อ่ามึงเอ้ยมาสิลองคักๆจังหน่อยกัน
โอ้ยจบแล้ววันนี้
ยังยังยัง คนแค่เกิดระเบิดหาว่าเวคนแค่เกิดระเบิดหาว่าเวทุกใจได้ยังคิดภาษาที่ได้หาอยู่ใจเด้ร้องมาได้ใจรักมันกินอาตาลิ้นสมองใจตอนตั้งเตือนเตือนเดือนเลื่อนไปเป็นปี ปีก็มีความหวังอักษรรัก อาชนะก็ยัง รู้หัวใจประการหัวใจกูคือจำเหลือเกินว่าจากเขา
โต๊ะ คลิป คลิปคลิป
ว่าเรามารักหัวใจ
ไม่ใช่รูปคลิป ถ่ายคลิป
แต่ ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบกูคงป้าชนะน้องขอส่งคืนเอาไปให้คนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน เอาอย่างเดียว มาเลย รับบนคนเจ็บคนช้ำรับบนคนเจ็บคนช้ำรักที่ดำตั้งหน้ามนมนเอาได้บนได้บอกมาเคียงเสียงเบาพอที่จำ ตามคนโซ่ต่อไปรักเขายังคอยหัวใจกู หัวใจ กู ถ้าใครไม่ฟังก็คือดีแล้วที่ไม่ฟัง
วันนี้คือเป็นงานพระป่านะคะ
จากคืนละเอาโมเมนต์